ขอบพระคุณมากนะแม่นะขอบพระคุณมากที่มาพูดคุยกับน้องเนาะแม่เนาะน่ารักที่สุดเลยอ่าปักตะกร้าให้คุณพี่จ๋า หนึ่งบาทเนาะคุณแม่ ตัวนี้ค่ะพี่จ๋าหนึ่งบาท ตัวนี้จ้ะพี่จ๋าหนึ่งบาทนะคะลูกค้า เนี่ยหนึ่งบาทพี่จ๋า สวยมากเทียบแท้เสมือนแท้เลยพี่ใส่สวยมากแล้วที่ตะขอคือมีตาปั๊มนะจ๊ะพี่ เนี่ย ที่ตะขอคือมีตาปั๊มนะพี่นะพี่จะใส่ออกงานได้หมดเลยงานวัดงานบุญงานบวช งานวัดงานบุญงานบวชใส่ไปงานไหนๆก็ได้หมดเลยจ้ะพี่ใส่ไปงานไหนๆก็ได้หมดเลยใครอยากได้สร้อยแบบว่าตามวันเกิดตัวเองเนาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครเกิดวันไหนแล้วอยากให้น้องแนะนำสร้อยให้ที่ไปใส่แบบเสริมดวงเสริมบารมีเสริม เสริมแบบว่าให้เราดูดีขึ้น แล้วเรียกแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยได้นะพี่นะได้นะมีสร้อยตามวันเกิดให้ด้วยนะพี่นะใครจะกดกดได้เลยใครจะเก็บเก็บได้เลยพี่จ๋าอันนี้อยู่ตะกร้าที่สามสิบเอ็ดงานสวยแน่นอนแล้วที่สำคัญนะพี่นะมีจี้หัวใจห้อยไปให้อีกด้วย มีจี้หัวใจห้อยห้อยให้ไปอีกด้วยพี่จ๋างานเทียบแท้สามบาทหน่อยค่ะลายนี้ได้เลยจากพี่น้ำหอมสามบาทเนาะพี่อันนี้สองบาทสามบาท เดี๋ยวหนูปักตะกร้าใหม่อีกรอบนึงก่อนนะแม่นะตะกร้าหนูหาย อ่ะ ปักตะกร้าอีกรอบนึงเนาะ สามบาทนะจ๊ะคุณพี่ พูดอยู่นั่นแหละไม่โชว์สักทีหนึ่งอันเนี้ยค่ะพี่จ๋าคือสามบาท อันเนี้ยค่ะคุณพี่จ๋าคือสามบาทนะ ใช่ไหมเอออันนี้แหละสามบาทตัวนี้ค่ะพี่จ๋าสามบาท พี่น้ำหอมใส่แล้วดำไหมคะไม่ค่ะแม่เห็นสร้อยที่แม่ค้าใส่ไหม สร้อยที่แม่ค้าใส่ใส่มาสองเดือนกว่าจะสามเดือนแล้วแม่ อันนี้คือจริงๆลูกค้าแบบชมเยอะแม่ค้าก็แบบไม่ได้บ้ายอเท่าไหร่เลยแม่ซื้อใส่เองไปเลยแล้วใส่มาสองเดือนกว่าแล้วยังปกติทุกอย่าง แล้วที่สำคัญคือใส่ทุกวันใครที่ดูไลฟ์ตลอดแม่จ๋าหนูจะใส่แต่สร้อยตัวนี้นะแม่นะ แล้วคือหนูใส่ทุกวันจริงๆไม่ได้โกหกแล้วใส่ไปเที่ยวมาแล้วแม่จ๋าใส่ไปเที่ยวทะเลมาเออมีใครใส่ไปเหมือนหนูไหม หนูใส่แม่จ๋าหนูใส่หนูใส่ไปเที่ยวทะเลแต่ว่าหนูไม่ได้ไปใส่ชุดว่ายนงว่ายน้ำเหมือนเขานะหนูก็ใส่แบบนี้แหละใส่กับชุดประมาณนี้แหละแม่จ๋าใส่ไปเที่ยวทะเลมาแล้วดูห้าบาทค่ะตัวนี้ห้าบาทจากคุณพี่คุณพี่นี้ อ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ อันนี้ห้าบาทจ้ะพี่พี่นี้จ๋าตัวนี้คือขนาดห้าบาทนะใครจะกดห้าบาทกดได้เลยค่ะพี่ใครจะกดห้าบาทกดได้เลยนะขนาดประมาณนี้เลยดู ไปพร้อมจี้หัวใจแบบนี้นะจ๊ะคุณพี่จ๋าไปพร้อมจี้หัวใจแบบนี้ลูกค้าสวยมากเทียบแท้เสมือนแท้เลยนะพี่นะเออนี่อยากให้หัวใจหันมาให้ลูกค้าดูบอกเลยว่าสวยมากๆนะพี่นะตัวนี้ขนาดห้าบาท เนี่ยตัวนี้คือขนาดห้าบาทนะพี่นะสวยมากเทียบแท้เสมือนแท้เลยเนี่ยละสามบาทเมื่อกี้ สามบาท สองบาท หนึ่งบาท เนี่ย ใครจะกดขนาดไหนกดได้เลยคุณพี่กดได้เลยนะพี่นะดูเบนซ์หลังเต่าด้วยค่ะได้เลยได้เลยค่ะพี่ได้เลยเดี๋ยวหนูไปให้ อ่ะปักตะกร้าเบนซ์หลังเต่าเนาะ ลายหลังเต่าก็สวยนะพี่นะ เอาไม่ได้ตะกร้ามาหรอก เดี๋ยวเพิ่มตะกร้าแป๊บนึงลูกค้าจ๋ารอแป๊บเดียวพี่จ๋าใครอยากดูตะกร้าไหนคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวหนูไปให้ สวยเทียบแท้เสมือนแท้ทุกตะกร้าจ้ะพี่เนื้อทองเหลืองเกรดดีเกรดพรีเมียมชุบด้วยเศษทองคำแท้ๆจากเยาวราชเลยนะพี่นะด้วยความที่เราชุบด้วยเศษทองแท้เนาะสีมันก็เลยเหมือนทองแท้ลูกค้าจ๋าไม่ต้องแปลกใจเลยมันเหมือนทองแท้มากๆแน่นอนเพราะว่าทางร้านเราชุบด้วยเศษทองคำแท้จากเยาวราช นะพี่นะเอ้าทำไมหนูหาไม่เจอแม่ แป๊บนึงนะหาลายหลังเต่าก่อนนะข้อมือหลังหลังเต่า เอาเครื่องหนูเป็นอะไรเนี่ย ข้อมือ ลาย หลังเต่า ปักให้เดี๋ยวหนูปักให้ วันนี้จัดส่งให้วันนี้ อ่ะอยู่ตะกร้าแรกเลยจากคุณพี่อยู่ตะกร้าแรกเลยนะน้องเพิ่มตะกร้า